สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะครับก็มีคำถามมาจากท่านท่านหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นลูกค้าของ Yellow เขามาถามอย่างนี้ครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดบังเอิญเขาไปเจอธุรกิจหนึ่งขึ้นมาคือเขาคิดขึ้นมาจินตนาการขึ้นมานะครับว่า ถ้าเกิดธุรกิจนี้เนี่ยขายสินค้า แปลว่าเมื่อขายแล้วก็ต้องจ่าย VAT 7% จากยอดขายถูกไหม
อือฮึ ค่ะอาจารย์
แต่บังเอิญว่าเจ้าของเนี่ยหัวใสครับ แทนที่ตัวเองจะต้องจ่าย 7% จากยอดขายเนี่ยจากยอดที่ตัวเองขายนะ ตัวเองก็ไปออกใบลดหนี้ขึ้นมา เพื่อให้มันไปลดยอดกับยอดขายเพราะว่าใบลดหนี้เนี่ยก็ถือเป็นใบกำกับภาษีอย่างหนึ่งถูกไหม
อืม ค่ะ
ก็จะทำให้เอาใบลดหนี้ไปหักกับภาษีขายมันก็จะกลายเป็นศูนย์ก็ไม่ต้องจ่ายภาษีขายใดๆเลยเนี่ย อาจารย์เจี๊ยบว่าแบบนี้มันทำได้ไหมที่จะทำให้ผู้ประกอบการไม่ต้องจ่ายภาษีขายเพราะออกใบลดหนี้มันผิดไหมในมุมมองคุณเนี่ยยังไง
มันผิดอยู่แล้วนะคะอันนี้ไม่ต้องคิดมากเลย
อืม
คือมันผิดอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่ใช่ของจริงการที่คุณทำไปเนี่ยเพราะคุณต้องการหลีกเลี่ยงภาษีถูกไหมคะเพราะคุณไม่อยากจะเสียภาษีขายให้กับกรมสรรพากรนั่นเองไม่อยากจ่ายภาษีเนาะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นการที่คุณปฏิบัติแบบเนี้ยมันผิดอยู่แล้วค่ะ
แล้วอย่างนี้สรรพากรจะตรวจเจอไหมในเรื่องของการที่คุณขายแล้วออกใบลดหนี้ผมอยากจะถามว่าไอ้ฝั่งผู้ซื้อมันจะเอามาเป็นภาษีซื้อไหมเพราะผู้ขายเขาขายแล้วออกใบลดหนี้แล้วผู้ซื้อจะได้รับใบลดหนี้ไหมอาจารย์จะมีมุมมองไง
คิดว่าในกรณีนี้นะคะผู้ขายเนี่ยมาออกใบลดหนี้เพราะตัวเองไม่อยากเสียภาษี
อืม
แต่ไม่ได้ส่งมอบใบลดหนี้นี้ให้กับผู้ซื้อค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่ใบลดหนี้ที่เกิดขึ้นจริงๆ
อืม
ค่ะดังนั้นผู้ซื้อจะไม่ได้รับใบลดหนี้ค่ะ
แล้วปัญหาต่อไปจะเป็นยังไงระหว่างพวกเขากับสรรพากร
ค่ะถ้าเกิดเม็ดเงินก้อนนี้นะคะที่เกิดจากใบลดหนี้ดังกล่าวเนี่ยมันเป็นเม็ดเงินที่เยอะนะคะมูลค่าสูงเคสนี้อาจจะต้องมีการตรวจยืนยันยอดกันนะคะระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายว่ามีการลดหนี้กันจริงๆไหม
อืม อืม
2การลดหนี้ดังกล่าวนี้ มันก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าที่เคยขายเนี่ยขายเป็นเงินสดหรือขายเป็นเงินเชื่อ
อืม
ถ้ามีการขายเป็นเงินสดหมายความว่าขายแล้วได้รับเงินไปแล้วตั้งแต่แรก
อืม
แล้วคุณไม่อยากเสียภาษีผ่านหลายวันมาหรือหลายเดือนมาแล้วคุณค่อยมาเปิดใบลดหนี้อีกทีนึงเพราะฉะนั้นเคสนี้ก็ควรจะได้เงินคืนเข้าระบบ
อืม อืม
เงินที่เกิดจากการขายไปแล้วดังนั้นเราสามารถตรวจ statement ได้เลยค่ะว่ามีเงินคืนเข้าระบบไหมเป็นใบลดหนี้จริงๆหรือเปล่า
อืม
ค่ะหรือเคสที่3อาจจะไปตรวจสต็อกเนาะเมื่อมีการขายเราเคยตัดสต็อกไปแล้วถูกไหมคะแล้วสินค้ามันต้องออกนอกระบบไปละ
อืม อืม
ของจริงสินค้าก็ออกไปเรียบร้อยเหมือนกันนะคะ
อืม
ดังนั้นเนี่ย สรรพากรนะคะอาจจะมาตรวจนับสต็อกว่าสต็อกเหลือเท่าไหร่มันก็จะเห็นความต่างเลยค่ะไม่ใช่แค่สรรพากรเนาะผู้ทำบัญชีผู้สอบบัญชีก็ต้องมานับสต็อกเหมือนกันดังนั้นเมื่อมานับสต็อกก็จะเจอว่าสต็อกน่ะสินค้ามันไม่อยู่แล้วดังนั้นใบลดหนี้ฉบับนี้นะคะอาจจะนำแบบว่าเจอเลยว่าเจตนาหรือเปล่าที่จะหลบเลี่ยงภาษีค่ะ
อืม อีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะถามก็คือว่าถ้าเกิดเขาตั้งใจทำอย่างนี้ขายแล้วออกใบลดหนี้ แล้วฝั่งผู้ซื้อก็ไม่ได้เรียกว่าภาษีซื้อลดลง ฝั่งผู้ซื้อก็ต้องจ่ายภาษีซื้อ แบบนี้เนี่ยสรรพากรก็เขาจะมีโอกาสเจอด้วยตัวของเขาเองไหมจากการยันยอดกันเนี่ย
ก็อาจจะมีโอกาสนะคะอาจจะมีโอกาสเจอด้วยสรรพากรเองค่ะอาจารย์เพราะว่าเวลาที่สรรพากรตรวจเนาะสรรพากรจะขอเอกสารอยู่1ฉบับนะคะเรียกว่ารายการกระทบยอดนะคะระหว่างภพ30กับภงด50ว่าทำไมมันไม่ตรงกันหรือถ้าเกิดมันตรงกันมันเกิดจากเหตุการณ์อะไรบ้างเนี่ยค่ะจะมีการกระทบยอดออกมาค่ะ
อืม อืมอีกนิดนึงผมถามว่าอย่างกรณีภาษีหักหน้าที่จ่ายผู้หักไม่นำส่งสรรพากร ผู้ถูกหักก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาไปเครดิตภาษีสิ้นปีใช่ไหม ในมุมของภาษีมูลค่าเพิ่มเมื่อผู้ขายเนี่ยขายแล้วไม่จ่ายภาษีขายถูกป่ะเพราะออกใบลดหนี้เองแต่ผู้ซื้อดันไปใช้สิทธิภาษีซื้ออย่างเงี้ยมันจะยังไงยังไงมั้งสรรพากรก็จะทำแม่งทำแม่งไหม
ค่ะอาจารย์ก็นี้ต้องไปพิสูจน์ข้อเท็จจริงนะคะผู้ซื้อเขาได้ซื้อจริงไหมล่ะ
อืมซื้อจริง
ผู้ซื้อเขาได้ซื้อจริงเขาก็ย่อมมีสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิ์ภาษีซื้อนั้นจริงดังนั้นเคสเนี้ยผู้ซื้อก็จะไม่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดนี้
อืม อ๋อโอเคใช่ใช่
ค่ะ มันก็เป็นความรับผิดที่ผู้ขายต่างหากล่ะที่มีเจตนาหรือเปล่าที่จะหลบเลี่ยงภาษีนะคะก็ไปว่ากันในเรื่องเจตนาอีกทีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแน่นอนล่ะคุณยังไม่ได้เสียภาษีขายคุณก็ต้องรับผิดชอบภาษีขายไปพร้อมเบี้ยปรับเงินเพิ่มให้กับกรมสรรพากรค่ะ
โอเค